สวัสดีครับทุกคนมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐวันนี้ก็คงจะพูดถึง เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในรอบ League Stage นัดสุดท้ายก็คือเกมที่ แปด นั่นแหละครับ บุรีรัมย์ที่การันตีการเข้ารอบก่อนลงสนามกับเซี่ยงไฮ้เซินหัว ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดี เพราะพวกเขาเองจะได้โฟกัสกับเรื่องของการทำอันดับ ซึ่งตามเป้าหมายต้องยอมรับนะครับว่าการจบอยู่ในช่วงกลางๆระหว่างอันดับ สี่ กับ ห้า ของบุรีรัมย์จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเขามากกว่า เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะการันตีว่าไม่ต้องเจอ สาม อันดับแรกจากเจลีกของญี่ปุ่น ซึ่งก่อนหน้านี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าเกมในรอบน็อกเอาท์หลังจากจบ league stage ก็คือการเอาอันดับ หนึ่งถึงแปด มาเล่นแบบประกบคู่น็อกเอาท์หนึ่งเจอ แปด สองเจอ เจ็ด สามเจอ หก สี่เจอ ห้า ฉะนั้นโจทย์ของบุรีรัมย์เนี่ยพวกเขาไม่จำเป็นต้องยิงเยอะแต่ขอแค่การันตี สาม คะแนนเป็นพอ เพราะยังไงเนี่ยก็ต้องไปลุ้นผลของเมลเบิร์นซิตี้ที่จะเตะในวันนี้ต่อเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าสถานการณ์ตรงนั้นเมลเบิร์นจะเป็นตัวแปรยังไงฉะนั้นการจัดตัวของบุรีรัมย์ก็ชัดเจนว่าครึ่งแรกใส่เต็มก็ใช้ชุดเดิม สิบเอ็ด ตัวจริงจากเกมบุกไปชนะเฉิงตูนำโดยสุพนัทเหมือนตาแข้งไทยหนึ่งเดียวพร้อมด้วยกิเม่บิสโซลี่คิงส์ลีย์ชิลเลอร์และสองพี่น้องตระกูลซูทั้งโรเบิร์ตและก็ปีเตอร์โดยมีโกรันคาวสิทธิ์สวมปลอกแขนกัปตันทีมส่วนทีมเยือนของกุนซือเลโอนิสลัสกี้ก็วางสามตัวต่างชาติทั้งซาโลมิเนโรราเฟลราตาวและก็มาตากัวเย่เป็นหัวใจในเกมรุกโดยมีเจ้าเตเซราอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลในชุดเยาวชนเป็นจอมทัพปั้นเกมและสุดท้ายปราสาทสายฟ้าก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับเอาชนะไปสบายๆ สองศูนย์ จากลูกเตะมุมทั้งสองลูกที่เคอร์ติสกู๊ดเนี่ยเติมขึ้นไปมงและก็อีกหนึ่งเม็ดเป็นสุพนัทเหมือนตาที่เก็บตกแล้วยิงแถวสองลูกนี้สวยมากนะครับพักอกแล้วก็ half volley เต็มข้อเข้าไปซึ่งเป็นประตูที่สามของสุพนัทในซีซั่นนี้และการคว้าชัยในแมตช์นี้ก็ทำให้บุรีรัมย์รับเงินรวมไปแล้วกว่า สี่สิบสามล้านสองแสนหกหมื่น บาทจากค่าเข้าร่วมการแข่งขันในรอบ league stage ยี่สิบห้าล้านเก้าแสนบาทชนะแต่ละเกมรวมแล้วเนี่ยทั้งหมดสี่นัดก็ได้ไป สิบสองล้านห้าแสนบาทและก็เงินในการเข้ารอบน็อกเอาท์การันตีไปอีก หกล้านสองแสนหกหมื่น บาทเอาเป็นว่าแมตช์กับเซี่ยงไฮ้เซินหัวที่เอาชนะได้บวกเงินในการเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยตีกลมๆก็อีกนิดเดียวสิบล้านมันก็คือเงินรางวัลแชมป์ไทยลีกต่อหนึ่งฤดูกาลฉะนั้นในแง่ของความจริงจังเนี่ยจะบอกว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวไม่สู้นะครับเพราะพวกเขาเองก็อยู่ในช่วงระหว่างเตรียมทีมเปิดซีซั่นใหม่ในเดือนมีนาคมฉะนั้นถ้าเกิดใครได้ดูเนี่ยเอาตรงๆแมตช์เนี้ยไม่ง่ายแม้จะได้ประตูนำเร็วก็ตามมาร์คแจ็คสันก็บอกว่าภูมิใจในตัวลูกทีมทุกคนทำได้ดีมากในการช่วยกันเล่นก่อนเกมก็คุยกันว่าเป้าหมายเนี่ยต้องเข้ารอบต่อไปให้ได้และต้องเล่นในสไตล์ที่บุรีรัมย์ทำเอาไว้และทุกคนก็รวมใจกันจนชนะในเกมนี้ส่วนธีราทรที่เจ็บหน้าจากการโดนท่อนแขนหรือว่าศอกของผู้เล่นจีนก็คิดว่าสตาฟเนี่ยน่าจะช่วยจนหายได้โอ้แต่ดูจากภาพตอนถ่ายทอดสดเนี่ยถึงขนาดเลือดกบปากข้างในเลยนะครับแล้วก็บ้วนออกมาทั้งน้ำทั้งเลือดเนี่ยปนกันสีแดงหมดดังจมูกก็แดงเถือกช้ำหมดเลยก็หวังว่าโกจะไม่เป็นอะไรมากแต่เอาจริงในเชิงกติกาเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเคสแบบนี้เสียเปรียบเพราะว่าด้วยความแรงเนี่ยโหมันก็เห็นชัดด้วยหลักฐานน่ะถึงขั้นเลือดตกยางออกเลยแต่ว่าในแง่ของความไม่ตั้งใจเนี่ยมันก็เป็นการบังบอลปกติแหละครับเพราะว่าเขาไม่ได้หันหลังเช็คก่อนเลยว่ามีใครกำลังจะเข้ามาใกล้ไหมคือเขาก็ฟาดท่อนแขนไปเพื่อจะบังบอลนั่นแหละเพียงแต่ว่าในมุมผมอะ น้ำหนักมันแรงเกินไปแต่ถ้า วี เอ อาร์ จะให้เช็คใบแดงไอ้ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เข้าข่ายเพราะสุดท้ายจากภาพช้าเนี่ยมันก็ไม่โดนศอกจริงๆตรงนี้ก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุและก็เจ็บตัวฟรีส่วนเคอร์ติสกู๊ดกลายเป็น Man of the Match ในเกมนี้นะครับโดยบอกว่าทุกคนภายในทีมทำงานหนักมากในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้จะรู้ว่าเข้ารอบก่อนจะลงแข่งแต่ทุกคนก็บอกว่าต้องชนะเพราะมันสำคัญมากที่จะเพิ่มความมั่นใจก่อนที่จะไปเจด้าที่ซาอุดิอาระเบียในรอบแปดทีมสุดท้ายส่วนมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นเกมที่ง่ายของบุรีรัมย์ตรงที่ว่าโจทย์ที่เตรียมไว้จะมาแก้เกมมันแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทุกอย่างมันเดินตามแผนได้ประตูแรกเร็วจากโอกาสครั้งแรกมันก็ไปดับไฟกระหายของเซี่ยงไฮ้เซินหัวได้เลยเพราะลำพังจะเล่นเพื่อลุ้นเข้ารอบเนี่ยก็ไม่มีโอกาสแล้วตกรอบตั้งแต่ก่อนแข่งและพอทิ้งระยะเวลาสักพักหนึ่งก็ไปโดนลูกสองอีกแล้วก็กลายเป็นสองประตูจากสองโอกาสในการยิงตรงกรอบต้องยอมรับว่าเฉียบขาดมากนะครับในช่วงออกสตาร์ทส่วนแบงค์เนี่ยผมขอชื่นชมเลยกับประตูที่ยิงลูก สองศูนย์ เป็นการเก็บตกที่บอลแรกจากการพักอกแล้วก็อ่านจุดตกของบอลกลางอากาศก่อนที่จะหวดเต็มข้อเข้าไปคือทุกอย่างมันมาด้วยเทคนิคคุณภาพของกล้ามเนื้อและก็ความมั่นใจในการเล่นตอนนี้เหลืออย่างเดียวนะครับถ้าแบงค์สามารถเล่นได้แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วไม่เจ็บเนี่ยจะเป็นผลดีกับเขามากๆเพียงแต่ว่าแนวทางการเล่นด้วยสไตล์ของสุพนัทมันก็หลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้และเอาจริงพอเล่นในช่วง สองสาม เกมหลังในเวทีสโมสรเอเชียที่บางครั้งมีส่วนร่วมกับเกมเยอะหรือบางทีก็หายไปเลยแต่โผล่มาทุกๆครั้งเนี่ยต้องมีสกอร์มันก็แสดงให้เห็นว่าเขาไม่เคยหยุดในการเคลื่อนที่หรือสร้างโอกาสให้ตัวเองได้เปรียบในการฉีกตัวออกไปรับบอลไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าการเล่นหน้าลายหลังลายซึ่งตรงนี้ผมพูดเสมอนะครับว่าสิ่งที่นักเตะไทยมีคือความสามารถเทคนิคแต่ไม่ค่อยอ่านช็อตล่วงหน้าทำให้การเคลื่อนที่ตอนไม่มีบอลเนี่ยไม่ได้มีพิษสงเลยซึ่งสุพนัทเนี่ยแตกต่างจากนักเตะไทยโดยส่วนใหญ่อันนี้ผมเปรียบเทียบในพวกรุ่นราวคราวเดียวกันเจนหลังๆเนี่ยนะครับและก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยดูเป็นตัวอย่างฉะนั้นพอ สองศูนย์ เนี่ยทุกอย่างมันแทบจะการันตีแล้วว่าโอกาสที่คุณจะไม่แพ้ในเกมเนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างเยอะละฉะนั้นก็มองถึงลูกสามและไม่จำเป็นต้องไปเร่งอะไรมากมายดูว่าเซี่ยงไฮ้เซินหัวจะมาขนาดไหนถ้าต้องการจะเอาประตูคืนซึ่งพวกเขาก็พยายามยกระดับเกมนะครับเพียงแต่ว่าตัวความหวังอย่างซาโลมิเนโรดันมาเจ็บหรือว่าราฟาเอลราเตาที่ปีก่อนยิงถล่มทลายกับเซเรโซโอซาก้าของอาเธอร์ปาปัสเนี่ยกลายเป็นว่าไปหลุดเฉยเลยนะครับโดนใบเหลืองไปก่อนดอกแรกแล้วก็ไปโดนเหลืองสองติดติดกันเป็นใบแดงในช่วงเวลาห่างกันแค่สองนาทีซึ่งการใช้ท่อนแขนเนี่ยคนบอกว่าเฮ้ยอาจจะไม่ถึงใบแดงนะแต่ว่าพอมีเหลืองติดไว้อยู่แล้วเนี่ยขั้นต่ำยังไงคุณต้องโดนเหลืองสองแน่นอนซึ่งมันก็เป็นไปตามกติกาพอเหลือสิบคนผมว่าเกมทุกอย่างก็แทบจะจบแล้วนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของเซี่ยงไฮ้จะยกระดับมาได้ดีขึ้นจนบุรีรัมย์ยิงเพิ่มไม่ได้ทั้งที่มีตัวผู้เล่นมากกว่าแต่บุรีรัมย์เองก็เลือกจะเปลี่ยนตัวหลักออกด้วยเพื่อทดสอบนักเตะใหม่หรือว่าพักตัวเก็บความสดของตัวหลักไว้ไปเล่นในไทยลีกต่อก็เลยกลายเป็นว่าผลแบบนี้สโมสร happy กองเชียร์ในสนามก็อาจจะโอเคหรือว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยน่าจะยิงได้เพิ่มอีกแต่ถ้าเกิดเป็นนักลงทุนเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่มีทางพอใจเพราะมันเล่นไว้เยอะยิงสองลูกไม่พอ ผมก็เห็นด่าในคอมเมนต์ทำไมไม่เร่งต่อยิงอีกสักหน่อยสิจะได้จบซึ่งผมว่าเอาจริงๆอ่ะหน้างานอ่ะเขารู้นะครับว่าสองลูกในบรรยากาศตอนนั้นอ่ะมันเพียงพอแล้วถ้าไม่โดนยิงตีไข่แตกไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองเนี่ยยังไงเขาก็ไม่ต้องแก้กงแก้เกมอะไรมากมายแล้วเขาจะไปสนใจเสียงของพวกคุณทำไมเพราะว่าคุณได้เงินไปเนี่ยคุณก็ไม่ได้อัดฉีดสโมสรพอเขายิงไม่ได้ก็ไปด่าเขาไอ้พวกผีพนันฟุตบอลที่ไหนมันจะไปชนะถูกใจคุณได้ทุกเกมทั้งที่นักบอลเขาเล่นไปเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะชนะหรือเปล่าส่วนภาพรวมที่โค้ชบอกว่าทุกคนเนี่ยเด่นหมดเลยนะครับผมว่าก็อาจจะมีบางคนที่หายไปนะนั่นคือเกียวเม่บิสโซลี่อีกแล้วยังคงต้องปรับตัวกับการเล่นในมาตรฐานเอเชียกับบทบาทกองหน้าตัวเป้าแม้ว่าเพิ่งจะปลดล็อกยิงประตูแรกใน เอ ซี แอล ซีซั่นนี้ได้ในเกมก่อนกับเฉิงตูแต่แมตช์เนี้ยเขาก็หายไปอีกนะครับมีโอกาสยิงเพียงแค่ครั้งเดียวแล้วก็ยิงหลุดกรอบด้วยสถิติน่าห่วงมากดวลคู่ต่อสู้เจ็ดครั้งชนะแค่ครั้งเดียวทั้งเกมมีโอกาสสัมผัสบอลเพียงแค่สิบเก้าครั้งอย่างที่ผมบอกนะครับในไทยลีกเนี่ยทำอะไรก็ได้บิโซลี่เดินเล่นยังได้เลยแต่ในเอเชียต้องมีตัวช่วยดังนั้นการดึงแคสเปอร์ยุงเคอร์เข้ามาก็คือการมาช่วยแบ่งเบาภาระในการพักบอลแดนบนแม้เกมกับเฉิงตูจะไม่ได้เห็นอะไรมากนะครับเน้นเกมรับเป็นส่วนใหญ่แต่เกมนี้ก็พอจะได้ดูบทบาทกับการเป็นกองหน้าตัวเป้าเพราะว่ายุงเคอร์เนี่ยเปลี่ยนกับบิโซลี่ซึ่งวิธีการเล่นและการเคลื่อนที่มันก็จะแตกต่างกันออกไปส่วนอีกสามคู่ที่เตะเมื่อวานก็มีมาชิดะเซเวียชนะเฉิงตูหลงเฉิงไป สามสอง เอฟ ซี โซเสมอกับซานเฟเช่ฮิโรชิมา สองสอง ทั้งที่นำก่อน สองศูนย์ ด้วยนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งยะโฮจะชนะวิสเซลโกเบที่เลือกส่งตัวสำรองลงไปแบบยกชุดด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ตารางคะแนนตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่หาทีมที่จะตกรอบเป็นทีมสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าการันตีแล้วว่าสามทีมตกรอบแน่ๆเนี่ยคือลีกจีนหมดเลยทั้งเฉิงตูเซี่ยงไฮ้เซินหัวแล้วก็ช่างไห่พอร์ตส่วนทีมสุดท้ายก็จะลุ้นกันคือตัวแทนจากเกาหลีใต้ซึ่งต้องรอดูว่าจะเป็นใครระหว่างอุนซานกังวอนหรือว่า เอฟ ซี โซโดย เอฟ ซี โซเนี่ยแข่งจบไปแล้วนะครับมีสิบแต้มแล้วถ้าเกิดอุนซานและกังวอนชนะได้ทั้งคู่จะพลิกสถานการณ์เลยเพราะว่าโซจะตกรอบแต่ถ้าเกิดมีทีมใดทีมหนึ่งไม่ชนะโซก็ยังคงอยู่คราวนี้ถ้าพูดถึงโอกาสในการเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยมันก็น่าจับตามองนะครับเพราะว่าการน็อกเอาท์ในรอบสิบหกทีมซึ่งมันจะแข่งแยกกันในโซนตะวันออกตะวันตกแล้วแต่เราจะเรียกนะครับถ้าเราเรียกทั้งหมดเนี่ยก็เรียกว่ารอบสิบหกทีมแต่ถ้าเกิดเราแยกโซนตะวันออกตะวันตกตอนนี้ฝั่งตะวันออกก็เดินทางมาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วซึ่งเขาก็เอาอันดับหนึ่งถึงแปดในรอบ league stage นี่แหละครับมาประกบคู่กันอันดับหนึ่งกับสองเนี่ยนิ่งแล้วนะครับมาชิดะเซเวียมีสิบเจ็ดแต้มแล้วก็วิสเซลโกเบมีสิบหกแต้มส่วนที่เหลือเนี่ยยังเปลี่ยนกันได้หมดเลยเพราะว่าต้องดูผลในสองเกมที่จะเตะวันนี้คืออุนซานเจอกับช่างไห่พอร์ตแล้วก็เมลเบิร์นที่จะเปิดบ้านพบกับกังวอนและมีผลกับบุรีรัมย์ด้วยเพราะว่าพวกเขาจะเจอใครตัวแปรอยู่ที่เมลเบิร์นเลยนะครับถ้าเกิดเมลเบิร์นชนะพวกเขาจะแซงซานเฟเช่ฮิโรชิมาจากเจลีกของญี่ปุ่นขึ้นมาอยู่อันดับสามแล้วซานเฟเช่ตกมาอันดับสี่และบุรีรัมย์ก็จะตกไปอันดับห้าซึ่งคู่ประกบในรอบน็อกเอาท์เนี่ยมันจะกลายเป็นอันดับสี่เจอกับอันดับห้าซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าซานเฟเช่ตกลงมาแล้วบุรีรัมย์ร่วงลงไป ต้องเจอกันครับคู่นี้ก็บอกเลยว่าการเจอทีมจากเจลีกเป็นงานที่ยากมากๆแต่ถ้าเกิดเมลเบิร์นทำได้แค่เสมอหรือแพ้ไปเลยในรอบแปดทีมเนี่ยก็จะมาเจอกับบุรีรัมย์แทนซึ่งตรงนี้เรามองว่าวัดกันได้สู้กันได้เพราะอย่างฤดูกาลที่แล้วพอทีมจากจีนถอนเนี่ยจากตอนแรกที่บุรีรัมย์จะเจอทีมจากญี่ปุ่นก็คือวิสเซลโกเบในตอนนั้นก็กลายเป็นว่าคุณได้เจอกับยะโฮซึ่งก็เป็นที่มาสำคัญที่ทำให้สามารถทะลุเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมที่ซาอุดิอาระเบียฉะนั้นผมบอกเลยว่าของจริงเนี่ยมันจะอยู่ในรอบนี้หรือว่ารอบหน้าเพราะอย่าลืมนะครับว่าโอเคการเข้ารอบครั้งนี้ของบุรีรัมย์เนี่ยเก็บได้ถึงสิบสี่แต้มในรอบ league stage แต่ชัดเจนว่าส่วนหนึ่งคือบุรีรัมย์มือทองเหมือนกันนะครับจับสลากได้เจอกับทีมจากลีกจีนแล้วก็คว้าชัยได้หมดเลยทั้งสามนัดที่เล่นส่วนอีกเกมคือเอาชนะยะโฮแต่เจอเกาหลีเนี่ยมีแต่แพ้กับเสมอตรงนี้ถือว่ามีโชคมากที่คุณไม่ได้เจอกับทีมจากเจลีกแต่ฤดูกาลหน้าบุรีรัมย์ก็คงต้องเจอทีมจากญี่ปุ่นสามเกมแน่นอนครับเพราะว่าซีซั่นหน้าไทยลีกจะได้สิทธิ์มาเล่นในรอบ league stage สองทีมเพราะฉะนั้นมันต้องมองถึงซีซั่นใหม่ได้เลยว่าจะทำยังไงให้พวกเขายังรักษามาตรฐานสามารถท้าทายญี่ปุ่นได้เพราะวันนี้มาตรฐานของจีนเนี่ยเราก็รู้กันอยู่ว่าค่าสัมประสิทธิ์ของลีกเขาเนี่ยก็เป็นรองเราคุณภาพลีกก็ตกลงไปเยอะแต่เราสู้เกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ค่อยได้ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นโจทย์ใหญ่คือถ้าเกิดเรามีตัวต่างชาติเยอะเนี่ยเราก็อาจจะพอฟัดพอเบียดแต่คำถามคือแล้วเมื่อไหร่เราจะพัฒนานักเตะท้องถิ่นของเราให้ได้เล่นในเกมคุณภาพแบบจริงๆที่มันหาโอกาสได้น้อยมากนะครับกับคำว่าฟุตบอลในระดับทวีปส่วนวันนี้ก็ยังมี เอ ซี แอล ทู ที่เตะกันอีกสองคู่ตัวแทนจากไทยลงหนึ่งทีมครับราชบุรีจะต้องไปเยือนเปอร์ซิบบันดุงที่อินโดนีเซียและอีกแมตช์หนึ่งเป็นแทมปิเนสโรเวอร์จากสิงคโปร์ที่ต้องเปิดบ้านเจอกับกงอันฮานอยซึ่ง เอ เอฟ ซี เนี่ยนะครับได้ประกาศบทลงโทษออกมาเรียบร้อยคือการปรับกงอันฮานอยให้แพ้ไปศูนย์ต่อสามจริงๆหลังจากที่พวกเขาเนี่ยชนะเกมแรกขาดลอย สี่ศูนย์ แต่ดันส่งสองผู้เล่นที่ติดโทษแบนลงสนามครับทำให้ฟาวล์และก็ยังโดนริบเงินค่าเข้ารอบน็อกเอาท์อีกล้านกว่าบาทจากสองล้านห้าและก็โดนปรับเงินอีกประมาณ เจ็ดหมื่น บาทและมาโน่โพกิ้งก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าโอเคเขาก็รับความผิดพลาดแต่ก็มีงอน เอ เอฟ ซี นะครับที่บอกว่าทำไมแมตช์โคแมตช์คอมเนี่ยถึงไม่ช่วยเตือนเขาเลยเอาจริงมุมนึงมันก็เป็นหน้าที่ของแมตช์คอมด้วยแต่คุณต้องช่วยตัวเองก่อนคุณควรจะรู้กับเรื่องง่ายๆพวกนี้ฉะนั้นยังไงก็รับไปเต็มๆส่วนจะกลับมาได้ไหมเนี่ยเอาก็ต้องพยายามแหละครับยิงเขา สี่ศูนย์ ได้ในเกมแรกถ้าใจคุณไม่ยอมแพ้อะไรก็เกิดขึ้นได้คราวนี้กลับมาที่ราชบุรีกันต่อครับราชันมังกรก็เดินทางตั้งแต่วันอาทิตย์เลยนะครับโดยมาถึงในช่วงดึกและลงซ้อมต่อในวันจันทร์วันอังคารสภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์อาจจะมีล้าบ้างครับในการเตะต่อเนื่องแต่อย่างที่เห็นครับพวกเขาใส่เต็มแน่นอนเพราะสุดสัปดาห์นี้ที่ต้องออกไปเยือนลำพูนเนี่ยเกมได้ถูกเลื่อนไปแล้วไปเตะช่วงก่อนสงกรานต์ฉะนั้นราชบุรีไม่มีห่วงอะไรทั้งสิ้นและผมไม่ได้มองเหมือนคนอื่นที่คิดว่าแพ้แต่จะเข้ารอบผมมองว่ามีโอกาสจะชนะด้วยซ้ำไปอาจจะไม่ได้เยอะแต่ถ้าเกิดเสียยากๆไว้ก่อนเนี่ยมันมีพื้นที่ให้โต้เหมือนกับเกมแรกแน่ๆตอนนี้นักเตะก็เหมือนกับเริ่มจะสมบูรณ์กันครบทีมแล้วนะครับโจทันเข็มดีเพิ่งกลับมาซ้อมได้เมื่อสัปดาห์ก่อน และก็ลงเล่นไปแล้วในเกมกับบันดุงเกมแรกในไทยลีกก็ได้พักมาตอนนี้ก็ร่างกายคงเริ่มจะ firm ขึ้นตามลำดับ เอ็น จี ว่าน่าจะดีขึ้นหลังจากที่เพิ่งลงตัวจริงไปแล้วโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่ช่วงท้ายของครึ่งแรกโอเคความมั่นใจหายไปเยอะแต่ยังไงก็ต้องเลือกเวลาในการหยอดลงไปเพื่อให้เขากลับมาเป็น เอ็น จี ว่าคนเดิมผมคิดว่าแมตช์เนี้ยกองกลางอย่างธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรที่เป็นสำรองแต่ไม่ได้ลงเล่นเลยในช่วงหลังน่าจะพร้อมกลับมาเคาะสนิมแล้วนะครับในบางช่วงเวลาและที่หายไปก็คือซิดเคลที่เจ็บจากเกมเลกแรกกับเปอร์ซิบบันดุงตรงนี้ก็คิดว่ายังไม่น่าฝืนใช้ได้เสียตัวจริงของราชบุรีครับประตูเป็นกำพลปฐมอัคกุลสี่กองหลังโจทานเข็มดีกับกราเบลมูตอมโบแบ็คขวาเจสซี่เคเรนซ้ายเป็นทางดานิเอลติงส่วนกองกลางเป็นกฤษณนนท์ศรีสุวรรณกับจักรพันธ์แก้วพรหมปีกขวาเนเกบ้าซ้ายเป็นตาหน้าและศูนย์หน้าเกรซันกับเดนิสันโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะก็บอกนะครับว่ามีการเตรียมตัวมาอย่างดีแน่นอนเพราะดูจากการเดินทางมาล่วงหน้าก็รู้ว่าทีมเนี่ยไม่ประมาทเปอร์ซิบบันดุงจะพยายามเล่นในสไตล์ที่ถนัดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือว่าเกมรับก็จะดูสถานการณ์ในวันนี้อีกทีส่วนจักรพันธ์แก้วพรหมกองกลางตัวเก่าบอกว่าทุกคนเนี่ยตื่นเต้นกับแมตช์นี้และก็จะพยายามทำผลงานที่ดีที่สุดด้วยเพื่อเข้ารอบต่อไปแม้ว่าจะเอาชนะมาขาดลอยในเกมเลกแรกไปแล้วฝั่งของเปอร์ซิบบันดุงนะครับความสดเยอะกว่าเพราะว่าหลังบุกไปพ่ายราชบุรีเมื่อสัปดาห์ก่อนในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาไม่ได้เตะโปรแกรมลีกนะครับซ้อมเต็มๆและคิดว่านักเตะตัวหลักที่ได้ลงเล่นเป็นแค่สำรองหรือไม่ได้ลงในเกมแรกจะออกสตาร์ทในแมตช์นี้ครับอย่างแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสอย่างเลแวงกูซาวาที่เล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วเนี่ยน่าจะมาอุดแบ็กซ้ายรูรั่วสำคัญแทนที่ของอันเฟรนดาเดวังการวมถึงตัวที่เป็นเพียงแค่สำรองในแมตช์นี้อย่างรามอนตังเก้และก็เซเกียวคาสเทลด้วยโอเคในมุมของเรื่องผลการแข่งขันที่ตุนเอาไว้สามลูกเนี่ยนะครับยังไงก็อุ่นใจถ้าไม่โดนเร็วสองลูกก่อนเนี่ยผมว่ายังไงยื้อสบายๆแต่คงไม่ง่ายในแง่ของบรรยากาศเสียงนกหวีดดังปุ๊บเนี่ยผมคิดว่ามันจะมีการตะโกนถาโถมมาทั้งฝั่งของกองเชียร์และก็แรงขับเคลื่อนของทางฝั่งเปอร์ซิบบันดุงที่พวกเขารู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดอยากเข้ารอบเขาต้องเดินตั้งแต่นาทีแรกเหมือนกับเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มที่พวกเขาต้องเอาชนะแบงคอกที่เข้ารอบไปก่อนสุดท้ายเนี่ยเขาก็บุกแบบเป็นพายุเลยถึงแม้จะยิงไม่ขาดแต่เขาก็คุมเกมได้หมดและมาจากทุกทิศทุกทางแฟนบอลก็ซื้อตั๋ว support ทีม สามหมื่น คนเต็มความจุผมว่าก็เป็นบรรยากาศฟุตบอลที่ดีไม่แพ้กับหลายๆสนามที่นักเตะไทยจะได้ประโยชน์ในการรับมือกับแรงกดดันเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้เครียดหนักมากขอเพียงแค่มีสมาธิเพราะคุณชนะแล้วตุนประตูมาเยอะไม่ใช่ว่าเกมแรกคุณเสมอมาหรือแพ้มาเพียงแค่ลูกสองลูกผมเลยคิดว่าถ้าเกิดช่วยกันเล่นนะครับแล้วพยายามพูดคุยสื่อสารกันดีๆก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่เปอร์ซิบบันดุงจะยิงราชบุรีก็ย้ำอีกครั้งนะครับแมตช์นี้ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถ่ายทอดสด YouTube บี จี Sport เหมือนเดิมจะได้มาสรุปกันหน่อยนะครับข่าวที่พูดคุยกันโหเมื่อวานที่ผ่านมาคือเหตุเกิดเนี่ยมันตั้งแต่วันจันทร์ช่วงค่ำๆก็เป็นรายการฟุตบอลต่างประเทศที่พี่จอมบอบูและก็พี่ติ๊กแมวเพชรเนี่ยจัดด้วยกัน แล้วก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของการเทคโอเวอร์สโมสรเมืองทอง และมันมีชื่อของมาดามแป้งเนี่ยหลุดเข้าไปในรายการตรงนั้นว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมล่ะที่จะมีการซื้อขายเมืองทองกันโดยคุณนนท์พันธ์เนี่ยจะมาซื้อแต่ว่าก็ไม่ได้มีการเปิดเผยหรือเล่ารายละเอียดอะไรมากมายนะครับมันเหมือนเป็นการหลุดแล้วคนเนี่ยก็ไปคิดกันไปต่างๆนานาจนมาถามกันในรายการเครดิมเส้นนะแต่ว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อโดยส่วนตัวนะครับว่าไทม์ไลน์ณตอนนี้จะมีการพูดคุยเพื่อซื้อกันแล้วตกลงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือหลังจากเนี้ยอาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดคุณจะไปคาดคั้นเอาความจริงว่าโอ้โหต้องซื้อตอนนี้เลยชัดเจนแล้วไม่มีทางครับและสุดท้ายเมื่อวานในช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยคุณนนท์พันธ์ก็มีการโพสต์ Facebook นะครับก็ใช้แอดมินโพสต์นั่นแหละว่าสยบข่าวลือนะครับไม่ได้มีการจะซื้อสโมสรเมืองทองอย่างแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะซื้อกิเลนวัลเล่ซึ่งเป็นสถานที่เก็บตัวของเมืองทองในจังหวัดนครราชสีมาที่เขาใหญ่ซึ่งจะว่าไปในรายละเอียดในการจ่ายงงจ่ายเงินกันเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจ่ายกันยังไงซื้อสดไปแล้วหรือว่าอาจจะมีการค่อยๆผ่อนชำระอะไรก็ว่ากันไปจากการหักลบกบหนี้คราวนี้ในความเป็นไปได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีมูลแหละครับจะมากหรือน้อยหรือว่าคุยกันไปถึงขนาดไหนเนี่ยตรงนั้นก็ช่างมันผมแค่จะประเมินแล้วบอกว่าตอนนี้แบรนด์ของสโมสรไทยหรือว่าการซื้อขายทีมฟุตบอลในบ้านเราเนี่ยมูลค่ามันไม่ได้สูงเหมือนกับที่เราดูบอลนอกกันนะครับว่าโอ้โหมันต้องจ่ายกันเป็นหลักร้อยล้านตอนนี้คุณลองดูแล้วกันอะถ้าเกิดพูดถึงสโมสรไทยโดยส่วนใหญ่ไม่ต้องเอาเมืองทองมาที่ตั้งก็ได้นะครับสนามฟุตบอลเนี่ยมีของตัวเองไหมหลายทีมไม่มีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของทีมที่สามารถตีมูลค่าได้ฉะนั้นอันนี้หายไปหนึ่งแล้วถ้าเป็นเคสของเมืองทองสองที่เก็บตัวมีไหมอ่ะอันนี้อาจจะมีแต่ว่าพวกสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าการก่อสร้างตีมูลค่าเป็นเท่าไหร่ผมคิดว่าอันนี้มันก็คงไม่ได้เยอะเหมือนที่บุรีรัมย์เขาทำหรือว่าที่ บี จี ทำอย่างที่ผมเคยไปเห็นเนี่ยอันนั้นน่ะคือชัดเจนเลยเรียกว่าคลับเฮาส์คือนักกีฬาสามารถไปขลุกตัวอยู่ก่อนซ้อมได้เลยเป็นวันๆฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นมูลค่าชัดเจนนะครับถ้าจะตีกันเป็นเงินก็คือตัวนักฟุตบอลในทีมนั่นแหละครับแล้ววันนี้ดาวดังของเมืองทองมันก็มีกันไม่กี่คนที่สามารถจะประเมินตัวเลขเป็นหลักสิบล้านบาทได้อย่างตัวต่างชาติเนี่ยไม่ต้องคุยกันเลยเพราะว่าสัญญาหมดปุ๊บเนี่ยก็แยกย้ายกันไปฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยทั้งฝั่งของมาดามแป้งเนี่ยก็ยังถือ เอ็ม โอ ยู ในการดูแลสิทธิ์ของสโมสรการท่าเรือตรงนั้นก็ใช้เม็ดเงินที่ค่อนข้างเยอะคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็ยกเลิกท่าเรือไปพอหมดแล้วไม่ต้องต่อ เอ็ม โอ ยู แล้วก็มาซื้อเมืองทองเทคไว้ก่อนเพราะเมืองทองเป็นทีมเอกชนจะได้มีสมบัติเป็นของตัวเองไอ้ตรงนั้นในมุมเราเนี่ยมันคิดง่ายคุยง่ายแต่ในการปฏิบัติเนี่ยโหบอกเลยนะครับการซื้อขายทีมเนี่ยนอกเหนือจากสิ่งที่ผมเล่าไปซึ่งนี้เป็นเรื่องรายละเอียดเล็กน้อยมากคุณต้องไปดูตรวจสอบเรื่องของภาระหนี้สินงบดุลต่างๆซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อสโมสรที่ปลอดหนี้อันนั้นก็ถือว่าเป็นการที่ลงทุนแล้วอาจจะคุ้มค่าคราวนี้ฐานแฟนคลับของเมืองทองก็ไม่เหมือนสมัยก่อนถ้าจะซื้อไปแล้วเนี่ยมันก็ต่อยอดไม่ได้เอาจริงๆแฟนบอลของท่าเรือเนี่ยยังเยอะกว่าเมืองทองในปัจจุบันด้วยซ้ำจากฟอร์มและผลงานซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาและก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เมืองทองกลับมาคนเยอะไม่ได้นะครับถ้าเกิดมาดามแป้งมาเช็คเขาก็ลงทุนซื้อผู้ลงผู้เล่นอะไรก็ว่ากันไปเพียงแต่ต้องเอาเงินมาลงอีกอ้าวมันก็เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายทั้งที่มีทีมท่าเรืออยู่แล้วและที่สำคัญเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เพียงแค่อ่าหนี้สินที่มันเกิดขึ้นในตรงนี้ หนี้สินที่มันเป็นหนี้สินแฝงต่างๆเนี่ยของฟุตบอลมันมีเยอะนะครับฉะนั้นในแง่ของความสนิทชิดเชื้อที่มาดามแป้งมีกับคุณลวิโหลทองเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยสีย่ำปึกอยู่แล้วและก็ช่วยเหลือเรื่องอื่นกันมาตลอดไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของฟุตบอลอย่างเดียวฉะนั้นผมว่าอนาคตอะไรก็เป็นไปได้แต่ในแค่ไทม์ไลน์ตรงเนี้ยในการประเมินจากที่ผมคิดเนี่ยโอกาสที่จะได้เนี่ยมันไม่คุ้มเสียเว้นแต่ว่าอ่ะยกทีมให้มาดูแลก็คือไม่ได้ขายสิทธิ์นะครับแต่ว่าทำเหมือนโมเดลท่าเรือไปเลยให้ฝั่งเมืองไทยประกันภัยอาจจะมาถือหุ้นสักนิดนึงแล้วก็มีสิทธิ์ในการบริหารจัดการตัวผู้เล่นทำทีมไปเลยอันนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ในการที่จะพูดคุยในโมเดลแนวนี้ในอนาคตแต่ผมคิดว่าแค่ทำท่าเรือทีมเดียวก็เหนื่อยแล้วครับและมันก็คงดูไม่ดีแน่เพราะว่าบทบาทตอนนี้ของมาดามแป้งก็เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแค่มุมของการท่าเรือเนี่ยผมว่าคนทั่วไปก็รู้อยู่แล้วนะครับถึงแม้จะดีดตัวออกมาแล้วในเชิงนิตินัยเซ็นเอกสารไม่ใช่มาดามแป้งแต่พฤตินัยเนี่ยเรารู้กันว่าเงินที่ฉีดเข้าสโมสรเนี่ยมันก็มาจากเมืองไทยประกันภัยซึ่งมันก็คือบริษัทของคุณแป้งที่ถือว่าเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหลักของสโมสรการท่าเรือและถ้าเกิดว่าจะมาทำกิเลนผยองอีกเนี่ยโอ้โหมีสองทีมเนี่ยโอ้โหผมว่าเหนื่อยครับถึงแม้ว่าณวันนี้โอกาสของเมืองทองจะอยู่รอดในไทยลีกหนึ่งค่อนข้างยากแต่ถ้าเกิดสมมติมีปาฏิหาริย์ล่ะดันรอดขึ้นมาทำสองทีมในไทยลีกหนึ่งโอ้โหผมบอกเลยนะครับบันเทิงคุณจำได้ไหมหนองบัวกับลำปางอ่ะขึ้นมาพร้อมกันสุดท้ายตกพร้อมกันคือจับปลาหลายมือเนี่ยมันไม่มีทางหรอกครับที่จะดีสักอย่างแล้วเราก็รู้อยู่ว่าของการท่าเรือเนี่ยก็ผลงานไม่ค่อยนิ่งขนาดได้อเล็กซานเดรียกาม่าเข้ามาทำแล้วก็ยังแกว่งเหมือนเดิมในบางช่วงเวลาปิดท้ายที่เรื่องของทีมชาติกันหน่อยดีกว่าครับ ยู ยี่สิบสาม นำข่าวมาฝากกันเพราะว่าอยู่ระหว่างการ list รายชื่อนักเตะเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับโปรแกรมช่วงเดือนมีนาคมรวมถึงทีมชาติชุดใหญ่ด้วยฉะนั้นทั้งโค้ชวังแล้วก็แอนโทนีฮัสซันเนี่ยนอกจากพวกเขาจะ list รายชื่อเพื่อดูกับโปรแกรมในรอบนี้ก็ต้องมองถึงอนาคตระยะยาวด้วยเพราะว่าอย่างชุดใหญ่เนี่ยมีโปรแกรมรออยู่คืออาเซียนคัพที่ชัดเจนว่าไม่ได้ตัวหลักแน่นอนครับเพราะตอนนั้นหลายทีมเนี่ยเขาก็ซ้อมเพื่อเตรียมจะเปิดฤดูกาลใหม่ของไทยลีกแม้ว่าไทยลีกจะเลื่อนในการเปิดฤดูกาลให้แต่นักบอลก็ต้องซ้อมกับสโมสรเป็นหลักอยู่ดีเพียงแต่ว่าตอนนี้จะไปพูดแผนงานต่างๆที่มันเป็นอนาคตเนี่ยผมก็ย้ำเสมอนะครับว่าถ้าปัจจุบันมันไม่ดีอนาคตคุณไม่ต้องคุยฉะนั้นของชุดใหญ่เนี่ยผมฟันธงไปเลยว่าความคืบหน้าทั้งหมดจะเกิดขึ้นหลังจากจบเกมเติร์กคือสามสิบเอ็ดมีนาคมถ้าคุณผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของเอเชียนคัพคุณจะพูดอะไรคนก็ฟังแต่ถ้าเกิดคุณไม่ผ่านทุกอย่างคือบ้าน้ำลายส่วน ยู ยี่สิบสาม เนี่ยตอนนี้ list นักบอลแล้วนะครับที่ดูว่าเฮ้ยใครอยู่ในข่ายใครปล่อยไม่ปล่อยบ้างนอกจากเวทีไทยลีกแล้วยังมองถึงลูกครึ่งต่างแดนด้วยเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่จะปล่อยนักกีฬามาเล่นได้ทดสอบไปเลยคนไหนที่ติดค้างกันแล้วคิดว่าไม่มีเวลาได้ลองช่วงที่ผ่านมาตรงนี้ต้องเอาเลยแล้วก็ต่อยอดไปเอเชียนเกมส์ในช่วงเดือนกันยายนด้วยที่น่าสนใจตอนนี้มันก็มีเยอะนะครับล่าสุดเนี่ยผมก็ได้ข่าวมาว่านอกจากชุดใหญ่ที่เคยมีข่าวในการคุยกับเอริกคาวไปแต่ว่าไม่มีทางได้ข้อสรุปหรอกในตอนนี้ทัพช้างศึกก็พยายามมองหาลูกครึ่งคนอื่นๆด้วยนะครับว่าคนไหนโอเคก็มาลองใน ยู ยี่สิบสาม แล้วค่อยไปต่อยอดในชุดใหญ่เหมือนเขาติดต่อไปแล้วด้วยนะครับคือเฟลิกซ์พาสเค ที่ปัจจุบันเนี่ยเล่นกับทีมสำรองของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเคยได้ไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาแล้วด้วยแต่ปัญหาคือน้องพอย้ายไปปุ๊บเนี่ยดันมีอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าขาดตั้งแต่ช่วงกลางปีก่อนซึ่งตอนแรกเนี่ยมองว่าอาจจะหายแล้วแต่เช็คไปเช็คมาเหมือนน้องยังไม่ฟิตสมบูรณ์นะครับและจะกลับมาซ้อมได้คือช่วงประมาณสักสิ้นเดือนเมษายนเลยนั่นหมายความว่าแผนที่จะเอามาเล่นในช่วงเดือนมีนาคมกับศึกสี่เส้าที่จีนปิดเรียบร้อยครับยังไงก็เอามาไม่ได้ต้องไปหาตัวอื่นอันนี้ก็ถือว่าน่าเสียดายเพราะถ้าเกิดว่าได้มาลองเนี่ยมันจะรู้เลยนะครับว่าดีพอขนาดไหนที่จะเอามาช่วยทีมทั้งในเอเชียนเกมส์แล้วก็อาเซียนคัพของชุดใหญ่ที่จะเตะก่อนเพราะเชื่อเถอะครับว่าการปล่อยตัวเนี่ยยากมากเพราะอย่าลืมว่าหลายสโมสรก็ต้องเล่นศึก เอ ซี แอล ที่จะมีเกมในรอบเพลย์ออฟด้วยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับจะเริ่มมีความชัดเจนเรื่องของรายชื่อในข่ายที่ผมคิดว่าอาจจะไปสืบเสาะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันบ้างว่าโครงของทั้งชุดใหญ่แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงแต่วันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามลาไปแล้วสวัสดีครับ